รีวิวกระหน่ำครัวซองฟีเวอร์ ขนมปังยอดฮิตติดชาร์ตที่กำลังมาแรงแบบสุดๆ กระแสครัวซองกลับมาแรงแซงทางโค้งอีกครั้ง และคาดว่าปี 64 จะปังขึ้นเรื่อยๆ เราจะได้เห็นว่าเริ่มมีการพูดถึงร้านครัวซองกันมากขึ้น จากที่ไปคาเฟ่ที่มีแค่เค้กเครื่องดื่มเหล่าคอกาแฟต่างหันกันไปต่อคิวรอซื้อครัวซอง หรือไปนั่งชิลกันที่คาเฟ่ที่มีครัวซองเป็นส่วนใหญ่ ด้วยรสชาติหอมละมุนและความหลากหลายของเมนูที่สามารถดัดแปลงรสชาติได้เยอะทำให้กลายเป็นเมนูยอดฮิต ซึ่งร้านที่ดังมากๆในตอนนี้อย่างเจมบูรองเชอรี่ครัวซองเจ้าดังย่านฝั่งธนที่ตอนนี้รีวิวเพียบ เปิดร้านทีคนยืนต่อคิวยาวเหยียด และยังมีร้านอื่นๆอีกมากมาย ที่ถูกพูดถึงกันในโลกโซเชียล เช่นวูฟครัวซองเชอรี่ กัปตันสควีส มิคาสุกิ แซงครัวซอง BKK เครนคอฟฟี่แอนด์ครัวซอง หรือถ้าใครมีร้านไหนอร่อย แนะนำเรามาได้เลย